ไหนอ่ะ
แล้วก็ยกขานอกไปเพื่อน แล้วก็ยกขึ้น แต่ถ้าเกิดต้องมีข้อควรระวังเล็กน้อยนะคะ
ยก
ถ้าใส่กระโปรงกระสอบก็ต้อง
ระวังกระโปรงแตก
ไม่ใช่ระวังล้ม
แต่ว่า เรายกไปเรื่อยๆไม่มีจุดหมายปลายทางอย่างเงี้ยเหรอ
อ้าวไม่เป็นไร
ไม่ จะบอกว่าอีกนิดนึงเราห้ามนั่งเต็มเก้าอี้นะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันจะไม่เมื่อยเพราะถ้านั่งเต็มเก้าอี้มันจะยกแล้วไม่ค่อยเมื่อย
เดี๋ยวจะหงาย
ถูกค่ะ
ต้องนั่งแบบมินเมนิดนึง
มินเมนิดนึงค่ะเพื่อที่จะยกขึ้นมา
แฟนคลับคริส
พอยกขึ้นมาเนี่ย
แฟนคลับพี่เป็นหนูพี่ทำตาม
ค่ะ
พี่คริสต้องการกำลังใจใช่ไหม
พี่รบกวนน้องๆทำตามใจพี่โอปอลนิดนึง
เอาละค่ะนั่งหมิ่นเบาะมาค่ะหมิ่นเบาะยกขาอย่าแคร์เก้าอี้หน้าเขา4 3 2 1
ยกขาขึ้นมาแต่ว่าให้มันเลยขึ้นมานิดนึงเพื่อที่จะได้ใช้กล้ามเนื้อค่ะแล้วก็กลับลงไป
ปัญหาคือเลยอะไรวะ
เลยขาอีกข้างหนึ่งค่ะให้มันสูงขึ้นไป
อ๋อโอเค อ่ะไปเรื่อยๆค่ะ
ทำอย่างนั้นไปสัก15ทีต่อข้าง
ตายแล้วฝรั่งมาฉันอายจัง
15 เซตละ15นาทีใช่ไหม
ไม่ใช่15ครั้งหนึ่ง
เอ้ยอ๋อ15ครั้ง
สอง
15 เจน 15 นาที
ต่อข้าง 15นาทีเลยเหรอ
ฉันไปหาอะไรกินก่อนนะ ข้างละ15ทีแล้วกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ
กลับมาอีกด้านหนึ่งทำเหมือนกันแต่ไปท่าที่2ดีกว่าเพราะอันนี้คิดว่าทุกคนคงเข้าใจละ
ก็ได้
ท่าที่2เนี่ยถ้าสมมติเก้าอี้
นะค่ะคริสบอก ฮะ อย่าเตะฉัน ทำไมเราไม่ไปทางเดียวกันให้ดู firm ล่ะ ซ้ายนะพร้อมนะและนี่คือ Girl Gang ค่ะ1 2 3เฮ้ เฮ้ เฮ้ เฮ้
จะสนใจออกเทปดีไหม
ไม่ต้องเต้นเกาหลี
พวกเราเหมาะการออกอัลบั้มรวมบ้างอีกครั้งอีกครั้งมายืนอีกทีท่าเมื่อกี้ดีมากนะคะ อยากให้ผู้บริหารค่ายเพลงมาเห็นอีกทีพร้อมแล้ว1 2 3เฮ้ เฮ้ เฮ้
ทำไมต้องมี sound effect
มันจะได้ดูฮึกเหิม
อ๋อโอเค